สวัสดีครับพี่น้องสวัสดียามมื้อเช้าครับแต่เช้าๆเลยครับมื้อนี้ครับนี่ครับบรรยากาศ อยู่หนองครับหม่องที่ว่าเคยยิงปลาโดได้นะครับ มื้อนี้สิพามาตกปลาหน้าดินครับหลังจากที่ผมบ่ได้ตกมาประมาณ 5-6 ปีครับที่ไปอิสราเอลครับนี่กลับมาบ้านครั้งแรกครับที่ได้ตกหม่องนี้ครับ มาลุ้นมาเบิ่งนำกันครับว่าสิมีตัวบ่มีตัวครับตกปลาหน้าดิน นี่ครับอุปกรณ์อยู่หลังรถนะครับเอาผมขอจัดเตรียมอุปกรณ์ก่อนครับผมประกอบคันเบ็ดครับ อาจจะมืดๆนะครับย้อนแสงครับ แสงแต่เศร้าๆเลย มุมนี้ครับ เบ็ดครับ ซื้อไม้ อันนึงนะครับ ตรงนั้นมีอันเก่าๆครับ โอ้ปลาขึ้นดีครับน่าจะเป็นปลาชะโดหรือปลากายประมาณนะครับขึ้นข้างฝั่งครับ เป็นจังใดมาจังใดก็ต้องมาตุ่นมา เบิ่งนำกันครับ เบิกไม้เลยครับ อุปกรณ์
ได้ป่ะป้า
เพิ่งจะมาตก
ฮะ
เพิ่งมา นี่น้ำมันไหลกระเทียดเงี้ยเหนียวๆจักหน่อยครับ ไปทางไหน
ไม่อยากมึงหรอก
โอ้บอกว่านี่ยิงป่าอยู่นี่ เบ็ดเห็นเนี่ยมันขาดอยู่เนี่ยวะ ตะกัวไหม ลูกปืนไหม
มึงรอบแต่ว่าไม่น่าถือเทียดอกยามกันนะ
เพิ่งจะนวดเงียนยังไม่ได้ลงเบ็ดอยู่ นี่ครับเตรียมอุปกรณ์ละ ตรงนี้ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6:30ครับ 6:26เดี๋ยวจะลงเหยื่อชุดแรกเลยครับ เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์นะครับ เหยื่อชุดแรกครับ เหยื่อไม่ดี ไปแล้วครับก้อนแรกครับ เปิดเบรกหวานๆเลยครับ ตอนนี้ลงไป4คันแล้วครับคันนี้ผมว่าที่เตรียมไว้ถ้า ตีเงี้ยสดครับ มันมีปลาโดแล้วปลากายขึ้นอยู่ครับ ยังบ่ตีครับคันนี้ครับก็จะตีเงี้ยสด มาลุ้นมาเบิ้งน้ำกันครับว่าสิมีตัวบ่มีตัวครับตอนนี้ผมลงเบ็ดแล้วประมาณ 6:45แล้วครับ 6 โมงเช้านะครับ มาเบิ้งว่าตัวแรกได้กินจากโมงครับสิมีตัวหรือบ่มีตัว ตอนนี้ก็ผ่านไปชั่วโมงนึงแล้วครับ นิ่งครับผมมีอาการนะครับ แต่ก็มีปลากายขึ้นอยู่พูดนะครับเห็น อยู่นะครับใกล้ๆอยู่ครับ เป็นปลากายขึ้นครับบ้อนดีอยู่ครับ แต่ปลาบ่มากินเบ็ดเลยครับ ชั่วโมงนึงเลย เงียบกิ๊บครับ เอาปลาบ่กินเบ็ดก็ขึ้นต้นไม้แล้วครับ จอบ เบิ้งอาตามีปลาลอยครับ ต้นที่เขาเคยได้ปลาโดครับผมก็ได้ปลาโดตรงนี้แล้วครับ ขึ้นมาจอบเบิ้งกันครับอาจจะมีจากตัว ขาเวลาครับ ลอยแล้วเมื่อกี้ครับลอยเข้าไปใต้ท่อครับปลาจอกครับ เดี๋ยวออกมาไหม ลอยซื่อๆนะครับ โอ้บ่โดน เนาะเสียดายด้วยครับ พลาดครับ บ่โดนอีกแล้ว โอ้ กลับมาที่ใดก็ยิงบ่ถึงอีกแล้ว จอบน้องกันอีกครับ ยิงไป2 นัดละยังบ่ถืออยู่ เบ็ดก็บ่กินครับตอนนี้ 10:17 นาที จาก 10:30 วันที่เปลี่ยนเงียมาอีกจากรอบครับ ยังไม่มีป่ามาตรวจเลย น้องบอกว่าช่วงบ่ายๆครับป่ากินเบ็ดแต่ว่าหัวาผมที่ได้ตัวบ่ได้ตัวก็ยังบ่รู้เลยครับ
มีตัวมากินบ่ยิงก็ยิงบ่ถืก เบ็ดก็บ่กินปลาก็ได้ ปลาน้อยก็บ่ตอดเลยครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 11 โมงแล้วครับเปลี่ยนเหยื่อ ครบทุกคันแล้วครับ 11 โมง นี่ปล่อยไว้หันแล้วครับวันนี้นี่ขึ้นมายิงปลาหมองเก่าครับ จอบยิงปลา ปลาน้อยก็บ่กินปลาใหญ่ก็บ่ตอดเลยครับเงียบกริบ ปลาคอแล้วนะครับปลาคอครับยิงปลาคอตัวนี้กันครับ ขามอีกแล้วปลาคอก็ได้ ปลาตกใจตื่นครับยิงบ่ถึก ว่าหัน บ่กลับมาครับรอโดนเติบเลย บ่เห็นขึ้นเลยครับวันนี้ มีแต่ปลากายขึ้นอยู่ไกลๆพูนนะครับ 2-3 ตัวขึ้นประมาณ10 นาทีขึ้นเที่ยนึงครับ เราต้องมีเรือหรือมีอย่างมายิงครับอยู่ไกลๆครับ ออกชายหญ้าไปหน่อยนึงครับอยู่ซื่อพุ่น เรียบร้อยครับตอนนี้ก็ เก็บเบ็ดกลับบ้านครับ ยิงปลาก็บ่ถึกเบ็ดก็บ่กิน เอาคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับบ่มานครับมื้อนี้ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมเดี๋ยวคลิปหน้าอาจสิแก้ตัวใหม่นะครับเนาะ สวัสดีครับ